ดูมวยครับ
ลุงกระตัง
ขวากับซ้าย
ลุงกระตังเป็นผู้รับช่วง
<laughs> ได้จับมือด้วย
ได้จับมือด้วย
ไอเราพูดมา4 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้แตะแม้แต่ขน
ผู้มวยที่คาดการณ์กันว่าคู่นี้จะเข้มข้นถึงดุเดือด
ครับ
แต่ว่ามีวงเล็บอาจน็อกกันได้
พี่น้องแฟนมวยฮะ มวยคู่นี้ คาดกันว่านะครับ จะได้เป็นมวยคู่ดูเดือดประจำค่ำคืนนี้
ถ้วยมาแล้ว
ช่วยท่านพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันนีท่านผู้การรักมวย และก็ถ้าเกิดน้องทำได้เอาไปเลยพร้อมกับเงิน 30,000 บาท 20,000 จากท่านผอ.พิทยารัตนพันธ์อีก 10,000 จากเซียนมวยทางกรุงเทพ จัดไป
มวยใหญ่นะครับ พลาดเผลอ ทีเดียวเลิก อยู่ที่ เพชรมหาชนนะครับว่า เตรียมแผนรับมือซ้ายอุกกาบาต เป็นลูกอะไร
รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ แดงนี่รุ่นน้องครับน้ำเงินรุ่นพี่
ครับผม
ดูสิน้องจะกลัวพี่ไหม
ไม่เคยถอยนะครับ เป็นมวย บูมวย ลำหนัก อาวุธทุกอย่างไม่ยอมแยก เน้นทุกลูก วันนี้เป็นรุ่นที่ก็ไม่ธรรมดา
ครับ แล้วก็เพชรมหาชนก็ปกติเป็นมวยเดินนะครับ วันนี้มาถอยฮะ ถอยแบบมีทรงครับนี่ครับแข้งขวาครับอุ้ยหมัดซ้ายแข้งซ้ายครับ ขวาเจอซ้ายครับแฟนมวยอย่ากระพริบตาครับ
ใครต่อยใครใครเตะใครครับ ขวาซ้าย เข้มข้นนะครับ สามอาถรรพ์จะเป็นจริงอย่างที่ผมพูด หรือไม่ มี ติ๊กพิเศษเพิ่มมาอีกแล้ว ลุงเดือดมีทิปมาอีก20,000
กับอาจารย์น้อยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สมัครชัยคันธมาศ คันไม้คันมือมอบเพิ่มเติมอีก 20,000 บาท ตอนนี้รวมกันไปแล้ว 50,000 บาท
มาอีกแล้วนะครับ
ดูเดือดเอาไปเลย
ดูเดือดนะครับ50,000ก็หารสองคนละ25,000
25,000 เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเพชรมหาชนหรือกุหลาบดำ ต่อยให้สนุกไอ้น้องเอ้ย
สจ.เปียกลงมากำกับเองเลยนะครับ ซ้ายอุกกาบาต ซ้ายอุกกาบาตกับจอเก๋ามีหักศอกสั้น เอาเลยครับ
เอาละใช้สิทธิ์แล้วพี่เปียครับ
เดี๋ยวมีแตกนะครับ
ใช้สิทธิ์แล้วครับ
เดี๋ยวมีแตก อยู่ในมุมอับอยู่ในสามเหลี่ยมมุมกลางเมื่อสักครู่ถือว่าเป็นจุดอันตรายนะครับสำหรับเพชรมหาชน
ตอนเข้ามุมอับเลยนะครับกุหลาบดำ เอาละครับมีเลือดแล้วครับได้เลือดแล้วพี่น้องเอ้ย
แตกแล้วจ้า
ได้เลือดแล้วครับ ใช้สิทธิ์แล้วครับมวยคู่นี้ครับ
มีเลือดที่ปลายจมูกด้วยนะครับ
เอา แลกกันเลยแลกกันเลย
ไป เป็นการแตกนะครับแตกบริเวณหน้าผากด้านขวา ถึงเลือดแล้ว เตะซ้ายกับต่อยซ้าย อาวุธอันตรายของซ้ายอุกกาบาตก็คือกุหลาบดำสจ.เปียกอุทัย
กองเชียร์ทางบ้านบอกว่าเพชรมหาชนไม่เคยแพ้มวยหมัด เดี๋ยวรู้กัน เดินครับกุหลาบดำครับ ได้เรื่องครับ
เป็นเกมหนักแล้วนะครับ เป็นเกมหนักของทั้งคู่โดยเฉพาะเพชรมหาชนยกนี้รับศึกหนักลูกหนักลูกเจ็บลูกคม ปลายยกสองครับ ปลายยกสอง2,780,000นะครับยกสามครับ
ผ่านมา2 ยกนะ
กุหลาบดำกับเพชรมหาชนยกที่แล้วถึงเลือกยกนี้ถึงอะไรครับ
เอาละครับ 50,000 บาทครับสำหรับคู่ดูเดือดครับ 50,000 บาทพร้อมกับถ้วยเกียรติยศของท่านพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดีครับ
มีถ้วยรางวัลพิเศษจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาและทิปพิเศษอีก 50,000
ต้องบอกว่าเป็นผู้การรักมวยเลยนะครับโอ้ท่านชอบมวยมากครับตั้งแต่เด็กแล้วครับท่านผู้การกฤษดา
ยกนี้เพชรมหาชนจะอัดกุหลาบดำคืนบ้างนะครับ แต่ติดอยู่ที่เชือกครับ
เอาละ เอาแล้วครับ
ไม่หายเลยครับ เพชรมหาชนจะจับกุหลาบดำอัด
เกมของเพชรมหาชนแล้วครับอ้าวพี่น้องแฟนมวยอีกสองคู่สุดท้ายเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อย
ยกสามครับยกอาถรรพ์ ยกอาถรรพ์ครับ ยกอาถรรพ์ ใครนอกใครครับ
เอาเสียบ
ใครนอกใคร
ทั้งเสียบ
น็อกไม่น็อกครับยกนี้ น็อกไม่น็อกครับ ใครจะน็อกใครครับ ใครจะหงายเงือก ใครหงายเงือก ปล่อยมือปล่อยมือ น็อกไม่น็อกครับ น็อกอย่างนั้นครับ มีทั่วแล้วนะครับดูเหลือง ดูเหลืองอีก 50,000 ได้ดูเหลืองรับไป 50,000 ครับหารสองคนละ 25,000 ค่าตัวไม่เกี่ยว
โอ้ย
ปัดกับศอกต้องหยุดเลยครับเป็นหมายความโดนศอกบวกของ
โอ้
ซ้ายอุกกาบาต
ศอกซ้ายครับ
แต่อีกหรือเปล่าครับ โดนยำแล้วครับกุหลาบดำ
แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวเพชรมหาชนแป๊บเดียวครับเดี๋ยวเอาคืน
แลกอีกแล้วแลกอีกแล้ว โอ้โห ไม่ดูไม่ได้ครับ แข้งขวา ยกดำครับตอนนี้ ช้าลงไปเล็กน้อยแล้วนะครับสำหรับเพชรมหาชน งานข้า จันทรานุยกที่สี่
แล้วก็ขอบคุณทางด้านของท่านพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดีครับท่านผู้บังคับการตำรวจจังหวัดภูธรยะลาครับ
ขอบคุณ พรไมเวหรือพรอูที
ยกที่สี่ครับ ยังไม่จบครับเกมมันยังไม่จบ
อีกยกกว่านะครับ ดูนะครับว่า เพชรมหาชน จะทำอย่างไรกับซ้ายอุกกาบาต จะทำอย่างไรครับไม้ไหนครับ ไม้ไหนครับ ศอกก็มาแล้วหมัดก็มาแล้ว ดูครับซ้ายอุกกาบาตกุหลาบดำ ตั้งเถิงรับแล้วนะครับตั้งเถิงรับคอยโต้กลับ เป็นการบุกเยือนของ เพชรมหาชน
เดินครับเพชรมหาชนครับหมัด แม่วันนี้จับตียังไม่ได้นะครับเนี่ยเกี่ยวไว้หมดเลยครับทางด้านของกุหลาบดำครับ
ในไม่เห็นแล้วครับ ในเราไม่เห็นแล้ว แต่ว่าต่อยกันหวาดเสียวนะครับ ช็อตหวาดเสียวช็อตเข้มข้นยังมีให้ดูอยู่โอ้โห แม่เข่าลอยนะครับ มาแล้วหมัด ยังไม่หยุดครับเพชรมหาชน ยังไม่หยุด ซ้ายสูง หัวใจเขาสมชื่อนะครับเพราะว่าชื่อเพชรมหาชน ดูแรงเพชรของแฟนๆนะครับ
ไม่
หยุดยังไงครับ
เอาเปรียบคนดูครับไม่เอาเปรียบคนดูครับเพชรมหาชน สไตล์นี้ครับ ประเภทเดินครับนี่ครับ โอ้ยเจอซ้ายครับซ้ายแล้วขาด้วยครับ
มวยเดินหนักอย่าง กุหลาบดำมาตั้งรับนี่ดูนะครับดูเชิง เหนียวแน่นนะครับ เหนียวแน่นมาก ต่อยบนเจาะล่างต่อยบนเจาะล่างเอามาอีกแล้วครับแผลใหม่ แผลใหม่ของเพชรมหาชน ไม่ถึงครับ
หรือว่าคุณชัดขอบคุณครับขอบคุณครับท่านผอ.วิทยารัตนพันธ์ครับ และขอบคุณท่านพลตรีณรงค์กรบัวเงินครับ และพร้อมด้วยท่านนายสนามมวย ศูนย์ฝึกมวยไทยนานาชาติทางการครับนาวาตรีชูศักดิ์ตับสุวรรณครับหรือว่าท่านผู้พันตอนครับ ยกสุดท้าย มาดูครับดูเหมือนว่า กุหลาบดำสจ.เปี๊ยกอุทัยครับ ไม่ค่อยอยากจะทำนะครับเพชรมหาชนจิตรเมืองนนท์ มาดูครับ140 ปอนด์ ชั่วโมงนี้ พี่น้องคนมวยก็ ต้องรู้ว่ากุหลาบดำสจ.เปี๊ยกอุทัย โดยลูกศิษย์ของท่านสจ.เปี๊ยกอุทัยครับว่าวันนี้ท่านมาด้วยตัวเอง โชว์ว่า ให้พี่น้องแฟนมวยครับทั้งบูและขุนให้พี่น้องแฟนมวย3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ชมกัน ขอบคุณเจ้าของสถานที่ นะครับด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณท่าน ผู้ศาสตราจารย์ อาจารย์ สมบัติชัย คันธมาศครับหรือว่าอาจารย์ดอยนะครับ และคณะอาจารย์สถาบันการพละศึกษายะลาที่ได้เอื้อเฟื้อเรื่องราวของสถานที่ครับ ในนามของท่านผอ.พิทยาชลธา
เสียเบสจ่าย 10,000
สองโปรโมเตอร์คุณเกิดโปรและคุณพรโอเคครับ
ให้ใคร
หมดยกสุดท้ายครับนี่เป็นภาพแรงต้องบอกว่าน้ำใจของนักกีฬาครับรุ่นพี่กับรุ่นน้องครับ
ครับ เสียเบสเชียงใหม่ ขอ 10,000 บาทครับเสียเบสเชียงใหม่ครับขอ 10,000 บาทจ่ายให้กุหลาบดำสจ.เปี๊ยกอุทัยครับ เสียเบสเชียงใหม่ช่วยจ่ายให้หน่อยครับ